ตอนนี้ขบวนเริ่มออกตัวแล้วนะครับขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับด้านหน้าเริ่มออกเดินแล้วนะครับ ด้านหน้าเริ่มออกเดินแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาถึงมอเตอร์ไซค์นะฮะมอเตอร์ไซค์จาก ข้างหน้าที่มีมวลชนเดินแล้วก็ตามด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามด้วยรถยนต์ด้านหลังนี้นะครับ ส่วนรถน้ำผมอยู่ด้านหลังของมอเตอร์ไซค์นะ อันนี้ขบวนเริ่มเคลื่อนออกไปแล้วนะครับหัวขบวนเคลื่อนออกไปแล้ว มุ่งตรงไปทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีการสกัดแน่นอนครับ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะจะเป็นยังไง ทนายอานนท์ก็บอกไว้แล้วนะครับว่าบวกเป็นบวกครับเพราะวันนี้ประชาชนยอมไม่ได้แล้วนะครับเรายอมไม่ได้แล้วกับรัฐบาลการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้นะครับประยุทธ์จันทร์โอชา กับพรรคพวกครับหมดเวลาแล้วนะครับ ในเมื่อวันนี้นะพี่น้องประชาชนคนไทยยังตายกันวันละ90วันละ100นะครับจากโควิด ซึ่งรัฐบาลไม่สามารถจะแก้ปัญหาให้ได้นะครับ ทางออกที่ง่ายที่สุด และทุกคนรู้ก็คือการหาวัคซีนที่ดีมาฉีดให้ประชาชนแต่รัฐบาลก็ไม่เคยสนใจจะทำนะ ยังมุ่งดันแต่ไอซิโนแวคที่เอื้อผลประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็พวกพ้องนะ โดยไม่เห็นหัวประชาชนเมินเฉยต่อความตายของประชาชนนะครับ เจ็บป่วยก็ไม่มีเตียงรองรับนะครับวันนี้เจ็บป่วยก็ต้องดูแลตัวเองอยู่ในบ้านฮะจนกระทั่งตายคาบ้านกันไปหลายๆคนนะครับมันน่าสมเพชเวทนา มันน่าสมเพชเวทนานะครับทำไมชีวิตของประชาชนคนไทยจะต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ต้นเหตุทั้งหลายทั้งปวงก็มาจากการบริหารงานของรัฐบาลส้นตีนรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับวันนี้ประชาชนถึงต้องมาขับไล่นะครับ เพื่อชีวิตของเราเพื่อเราจะได้ไม่ต้องอยู่กันอย่างหวาดผวานะครับ เราทุกคนวันนี้ออกมาสู้เพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตของเราเพื่อชีวิตของเรานะครับเพื่อลูกหลานของเรา ขืนอยู่ต่อไปกับรัฐบาลชุดนี้นะมีแต่ตายกับตายครับผม ใช่ครับมันต้องออกอย่างเดียวครับรัฐบาลชุดนี้ ไม่สมควรจะอยู่ให้เป็นภาระของประชาชนอีกต่อไปนะครับ ส่วนไอ้คนที่ยังอวยอยู่นะก็เชิญอวยกันต่อไปนอนรอความตายอยู่กับบ้านแล้วกันนะครับ แต่คนจำนวนหนึ่งเขาไม่คิดจะรอความตายอยู่บ้านฮะ พวกผมไม่คิดจะรอความตายอยู่ที่บ้านนะครับ ออกมาวันนี้จะเป็นอะไรก็ช่างมันนะฮะจะโควิดหรืออะไรก็ช่างมันนะฮะเราไม่กลัว พรกเราไม่กลัวฉุกเฉินเคอร์ฟิวเราก็ไม่กลัว เพราะเรากลัวรัฐบาลส้นตีนนี้มากกว่าสิ่งใดนะครับ เยอะคนเยอะมากนะครับวันนี้ หัวขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะฮะ มอเตอร์ไซค์ ก็ทำท่าจะเริ่มขยับได้แล้วนะครับ ถ้าไม่สู้กับวันนี้นะครับ ก็จะไม่มีโอกาสแล้วนะครับเพราะเราอาจจะตายกันไปก่อนนะครับ ถ้าถึงรอต่อไปก็อาจจะตายกันก่อนที่จะได้สู้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอนะครับโควิด นะ ที่ผ่านมาเราก็รอนะว่าโควิดหมดก่อน แต่มาถึงวันนี้ไม่ต้องรอแล้วครับมันไม่หมดหรอกครับมันมีแต่มากขึ้น และเรายิ่งรอเราก็ยิ่งตายนะครับเรายิ่งรอเราก็ยิ่งแย่นะครับสดครับถามว่าสดใช่ไหมถ่ายทอดสดอยู่นะครับตอนนี้ ไลฟ์สดอยู่นะครับ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับนี่เรารวมพลกันตรงนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปทำเนียบรัฐบาลฮะ ไปลังเฮียนะไปที่อยู่เฮียนะครับ ก็มันโง่มันไม่ได้โง่หรอกครับแต่มันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้มันไม่เห็นหัวประชาชนต่างหากครับ มันโง่มันไม่วางแผนมายึดอำนาจแล้วสืบทอดอำนาจได้ยาวนานขนาดนี้หรอกครับ แถมยังเขียนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเพื่อหวังจะปกครองพวกเราไปอีก 20 ปีนะฮะ มันฉลาดมันไม่โง่แต่มันเหี้ยนะ มันไม่ถึงกับโง่แต่คนมันเหี้ยนะครับ ตอนนี้น้ำที่นำมาบนรถ น่าจะเหลือแค่ครึ่งคันแล้วแต่ก็ไม่รู้จะเดี๋ยวจะซื้อตรงไหนได้เพราะอยู่ในขบวน โอนมาช่วย300ขอบคุณครับเพื่อนที่โอนเงินมาสนับสนุนนะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะครับขอบคุณทุกๆคน ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันครับ แล้วก็สาปแช่งทุกคนนะฮะตัวสลิมตัวเหี้ยทุกคนนะฮะที่มือไม่พายตีนลาน้ำเข้ามาคอมเมนต์
หยุดแล้วฝนหยุดแล้ว
ด่าอย่างไม่มีเหตุมีผล นะฮะก็ขอให้ตายไปกับหญ้าแฝกนะฮะตายไปกับ ความโง่เง่าของพวกมึงนะฮะ จริงๆก็ไม่ต้องเสือกเข้ามาดูได้ครับแค่คนนอนไอ้แค่นอนรอความตายอย่างสลิมเนี่ยจะมาดูทำไมครับไม่จำเป็นต้องดูเลยเมื่อชีวิตมึงไม่ต้องการอะไรแล้วมึงพอแล้วแบบนี้ ก็อยู่รอความตายกันไปนะครับ
โอ้ยขบวนเคลื่อนแล้วสวยจังสวยจังหยุดแล้วเอาถุงออกถุงออก
ไม่จำเป็นต้องเสือกเข้ามาดูหรือเสือกเข้ามาคอมเมนต์อะไรเลยนะครับ โอเคก็จบอันนี้จบคลิปสั้นๆเลยแค่นี้ครับเดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube ครับ